สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัส หลังจากให้น้ำ รดน้ำแล้วเรียบร้อย วันนาลีก็สิมาได้รีวิวภาพความสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับตอนเช้าของมื้อนี้ ຄວາມສວຍງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເຫັນແລ້ວກໍເປັນຕາຢາກ <laughs> ມາເດີ ມາກິນນຳເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກກໍໄດ້ມາ. ສວຍງາມຫຼາຍເນາະ <coughs> ສວຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ? <coughs> ໂອ້ຍ ເຈົ້າຂອງກໍຈົນນັ້ນແຫດຄໍ. ຂ້ອຍສະອອນແຮງ ສະອອນຄວາມສວຍງາມ ສວຍງາມມາກ. ຝຸ່ນພຽງພໍ ນ້ຳ ເພິ່ນຊິມັກນ້ຳມັກຝຸ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ບັດເຕີເຮດນີ້ ທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັກນ້ຳມັກຝຸ່ນ. ເຮົາໃຫ້ຄວາມລື່ນລຸ່ມຊຸ່ມເຢັນ ແລ້ວກໍໃຫ້ບຳລຸງວິຕາມິນຂອງເພິ່ນຢ່າງຖືກໃຈ ມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເພິ່ນສວຍງາມຕາມທ້ອງເລື່ອງ. ເຈົ້າກໍມາຍ່າງເບິ່ງກໍບໍ່ແດງ ຂ້ອຍລະສະອອນ ພີ່ມາງາມຄັກ.
ດຽວ ເອົາໄປວາງກ່ອນ.
<laughs> ເອີ ບໍ່ມາກໍໄດ້ ຂ້ອຍກໍບອກເຈົ້າຊື່. ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງງາມຫຼາຍ. ມາຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເນາະ ຕອນເຊົ້າວັນພະຫັດ ພີ່ນ້ອງ FC ສຳລັບຄົນທີ່ມັກອັນກະເສດຕະກອນ ຫຼືວ່າມັກຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ ມັກການເຮັດການທຳ ປູກພືດຜັກ ຫຼືວ່າປູກພືດອັນກິນໝາກຄືກັນເນາະ ກະວັນນາລີກະມີຄົບທຸກວົງຈອນເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ກະເຮັດໄດ້ເຮັດໄດ້ທຳ ໄດ້ສຶກສາຄວາມຮູ້ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາ ໜຶ່ງມາກະມີເບົາປັນຍາຄວາມຮູ້ ສອງມາກະເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຄວາມສຸກ ຕື່ນມາຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ວ່າຕັ້ງແຕ່ມືນຕາຂຶ້ນນະ ແມ່ນລຸກໄປເລີຍ ທັນໄດ້ມ້ຽນບ່ອນນອນນະ ຄວາມແບບວ່າຄຶດຮອດ <laughs> ຄຶດຮອດເພິ່ນ ຍາມກາງຄືນມາກະ 7 ໂມງ 8 ໂມງ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໜີໄດ໋. ເຮັດໃຫ້ມັນແບບວ່າເຮົາເຫັນແລ້ວເຮົາກໍມີຄວາມສຸກກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ ວ່າເຮົາເຮັດຂຶ້ນມາແລ້ວມັນກະເຮັດໃຫ້ເຮົາປະທັບໃຈ. ລະດູຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ມັນກໍລະດູຮ້ອນ ຖ້າລະດູໜາວມັນແຮ່ງຊິຄັກກວ່ານີ້ ເພາະວ່າແຮ່ງຊິຕົ້ນໃຫຍ່ຕົ້ນເຟີຢູ່ນີ້ເພິ່ນກະ ເພາະວ່າຜັກນີ້ເພິ່ນມັກອາກາດເຢັນ ມັກອາກາດນັ້ນພໍດີພໍງາມວ່າຊັ້ນຊະ ຖ້າວ່າຮ້ອນເກີນໄປກໍບໍ່ໄດ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຄືເບື້ອງພຸ້ນມັນກໍຢາກອັນນີ້ແດ່ ແພ້ແດດແພ້ຫຍັງ ມັນກໍງາມຢູ່ ກໍງາມຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍຂຶ້ນກັບການດູແລຮັກສາ ຂຶ້ນກັບການປຸງດິນແຕ່ງດິນ ຂຶ້ນກັບຄວາມເອົາໃຈໃສ່ຂອງເຮົາເນາະ. ໂຕນີ້ກໍຊິປະມານອາທິດນີ້ຊິເຂົ້າອາທິດທີ 4 ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກຂອງເຮົານະ ອີກໜຶ່ງອາທິດມັນກໍຊິໄດ້ລະ ໄດ້ຕັດລະ.
อันนี้ก็ได้เข้าประมาณ 2 อาทิตย์กับ 2 วัน กำลังเริ่มเขียว กำลังเริ่มพือปีกพือใบออกแล้ว 2 อาทิตย์กับ 2 วัน สวยงามมากๆ มาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ก็คือเช้าวันพฤหัสเนาะพี่น้อง Wanna ลีก็หลังจากให้น้ำแล้วก็ โอ้ย มื้อใดก็ที่สิประมาณนี้ เห็นแล้วมันก็ออนซอน แล้วก็อดบ่ได้เลย เบิ่งว่าถ่ายให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาชมบรรยากาศดีๆ ยามมื้อเช้าเนาะ อากาศอันยามมื้อเช้านี่อากาศมันก็พอดีเนาะพี่น้อง อากาศก็พอดี สวยๆ มาจักหน่อยก็ มันก็สิอันนี้แน่ เฮาก็ต้องได้รดน้ำให้เพิ่นสม่ำเสมอเนาะพี่น้อง เพิ่นต้องการน้ำได้ ยามนี้ต้องใส่น้ำเช้าสายบ่ายเย็น แบบเฮาต้องได้รดน้ำ เวลาเฮารดน้ำเฮาก็สีดน้ำร้อนๆ ออกจากท่อเนาะ เย็นๆ แล้วเฮาก็มาสีดใส่ แล้วสิเฮ็ดให้ผักเฮาสดชื่นตลอดเวลา สดชื่นชื่นใส ลางคนก็ว่า โอ้ย แดดๆ ร้อนๆ อย่าไปเฮ็ดเด้อ ผักมันสิลวกสิตาย บ่เด้อพี่น้อง อันเด้ มาเบิ่งของข้อยนี่ แดดปานใด แดดปานใดข้อยก็อันนี้ใส่ให้มันปกติ มันก็เขียวก็งาม มันบ่มีปัญหา ถ้าเฮาบ่ใส่ตัวนั้นแล้วผักเฮาน่ะมันสิเหี่ยวสิเหลือง มันต้องการน้ำอยู่แล้ว เฮาก็รดน้ำให้ เพื่อเฮ็ดให้ผักเฮาน่ะบ่ให้มันขม แล้วก็บ่ออกเป็นสีแก่นะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดได้ รดน้ำได้ สีมันก็สิอ่อนๆ ใสๆ เฮากินมันก็สิสีหวานๆ นี่ก็มาฝากพี่ฝากน้อง เห็นบ่สีนะ สีมันสิออกสดใส สีสดใส ถ้าเพิ่นอันนี้ใส่ฝุ่นพูนดินแล้วก็รดน้ำหั้นแหละ หลักๆ ปัจจัยอีหลีก็คือการให้น้ำให้มันสม่ำเสมอ หดดูๆ แต่บ่หดหลายหั้นเด้พี่น้อง หดเรื่อยๆ แต่บ่หดหลาย บ่ให้น้ำเกิน ถ้าน้ำเกินน้ำแซะเพิ่นก็สิมีอาการอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าน้ำเพิ่นพอดีกับความต้องการของเพิ่นน่ะ โอ้ย ก็สิประมาณนี้นะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ตามความต้องการ เห็นบ่ ความสวยสดใส มันสิสวยสิใส พี่น้องเอ้ย ข้อยชอบ ข้อยแพงแฮงอันนี้นะ ข้อยแพง <laughs> เพราะว่ามันงามเนาะพี่น้อง มันงาม มันเป็นช่อคือดอกกุหลาบน่ะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบเบิ่งแล้วแบบมีความสุขว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง Wanna ลีก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ก่อนเนาะ พอหอมปากหอมคอแต่ละเช้าของแต่ละวันเนาะพี่น้อง บายบาย